สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณ
เบิร์ดครับ
คุณเบิร์ตนะ วันนี้คุณเบิร์ตมาทำอะไรเนี่ย
มาเวิร์กช็อปครับผม
เวิร์กช็อปโต๊ะโต๊ะที่นั่งใหม่เป็นไง
นั่งใหม่ดีมากครับ
<laughs> โอเคต่อ
<laughs> สูงมากเลยครับผม
สูงมากนะฮะ
ครับ
คุณเบิร์ตเรียนไปเมื่อกี้บอกผมเดือนเลยนะ สิงหา
อ่ายี่สิบสามสิงหาครับ
กันยาตุลาประมาณ
สองเดือน
สองเดือนเกือบเกือบยังไม่ถึงอ่า
ครับผมเกือบเกือบสองเดือนครับผม
คือกลับไปเอาง่ายนิดนึงที่ผมให้ไปยังใช้ไม่ครบเลยใช่ปะ
ก็ใช่ครับยังยังใช้ไม่ครบเลยอย่างเช่นแบบเว็บไซต์ที่แบบของดีขายดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังดูหมวดหมู่ของพี่ยังไม่ยังไม่ครบ
เออ แล้วผมแค่ให้คลิกเดียวเป็นไง
มันแบบโดนครับ
<laughs>
คือมันแบบทำให้ผมรู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องที่แบบผมยังต้องแบบไปเปิดดูอีกตั้งเยอะครับ
เออ แค่นั้นแหละ ไปดูให้ไปดูให้ผมหน่อยนะ เออ ดูเยอะๆเลย
ได้ครับผม
อืมวันนี้มาหาช่วยเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องของการลงสินค้าครับแล้วก็เรื่องของการหา
ครับ
keyword แล้วก็เอ่อการใช้ Terapeak ครับวันนี้
อือฮึเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ถ้าไม่มาก็
ก็คงตันอยู่ที่บ้านนะครับ
เออ ก็เลยตัดสินใจมาเลย
ใช่ครับ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เอ่อสีลมครับ
ก็ไม่ยากนะ
ครับ
ใช่ไหม มารถตู้หรืออนุรถไฟฟ้าป่ะ
เอ่อนั่งรถไฟฟ้ามาแล้วก็นั่งรถตู้มาครับ
อ๋อโอเค โอเค โอเค สรุปวันนี้มาเวิร์กช็อปแล้วสว่างขึ้นไหม
โหจากแบบเคยแบบหา keyword ไม่ได้ไม่เรียนไม่ไม่รู้ว่าต้องหา keyword ยังไงวันนี้ก็รู้สึกว่าเข้าหัวแล้วครับ
เข้าหัวนะ
แล้วก็เกี่ยวเรื่องของการแบบเรื่องของการวางสินค้าว่าเราจะวางราคาสินค้าเท่าไหร่หรือว่าคิดต้นทุนยังไงใช่ครับ
คิดต้นทุนกำไรยังไงใช่ป่ะเคลียร์นะ กดเครื่องคิดเลขกันเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
ให้เทเลพิกไปเคยขอครั้งเดียว
ใช่ครับขอครั้งเดียว
อุตส่าห์ให้ใช้ฟรีแล้วไม่เอา <laughs> ต่อไปจะจองเทเลพิกไหม
<laughs> อืมโหยบ่อยแล้วครับทีนี้
เรียนมาสองเกือบสองเดือนใช้กี่ครั้ง
<laughs> เจอกันครั้งเดียว <laughs> ครับโหไม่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 เกินสิบนาทีครับครั้งครั้งที่แล้วไม่เกินสิบนาที
ครั้งเดียวเข้ากี่นาที อ่า แต่ตอนนี้เข้าใจยังว่ามันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์มากครับ
นะ เรื่อง keyword ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเค เออ นิดนึงถามหน่อย เอ่อ หลักสูตรหาของขายดี แต่คุณไม่ได้เน้นน่ะ
ครับ
แต่เอาถามน่ะ มันทำให้ความคิดเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนยังไงอะ
เปลี่ยนแบบเพราะว่าทุกๆอาทิตย์นะครับที่ผมไปเดินตลาดแล้วผมมาดูแบบมาเดินเอ้ยไม่ใช่เหมือนกับมาดูของก่อน
อืม
แล้วก็กลับไปดูในใน eBay ครับว่า
อือฮึ
เราควรจะต้องแบบอันไหนของที่มันโดนใจเราในแต่ละหมวดหมู่คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งที่ผมเรียนเส้นผมบางของของพี่ไปเนี่ยคือมันก็เหมือนกับเปิดเอ่อโลกทัศน์ของเราให้กว้างขึ้นแล้วแต่พอเราไปดูตลาดเนี่ยยิ่งเปิดเข้าไปอีก
ใช่ อ่า อ๋อ ใช่ มัน มันต้องคู่กัน
ใช่ครับ
คือเราจะดูแต่ของแต่เราไม่เดินตลาดก็ไม่รู้ว่ามีอะไร
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณดูของเยอะๆเต็มสมองเก็บมีที่เก็บด้วย เก็บเก็บเก็บแล้วไปเดินตลาดมันก็จะเกิดต้นทุน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมแบบรู้สึกว่าผมมีสินค้าที่ผมอยากขายอยู่มากแต่ว่าผมยังที่วันนี้ผมมา
อืม แต่ตอนนี้เรายังสเปะสปะกันอยู่ ยังยังจับยังจับอยู่
ย้ายใช่ครับ
แต่มันได้ก้อนละ
ได้ก้อนแล้วครับ
แต่ก้อนยังมาเป็นไงอยู่ ยังปฏิปต่ออยู่ใช่ป่ะ
มันปิดปิดเอ่อไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่เป็นรูปธรรมอะครับไม่เป็นรูปร่างสักทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ โอเค สรุปบอกเพื่อนๆหน่อย ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ได้เรื่องเป็นไปไม่ถึงไหนมาเวิร์กช็อปได้ไหม
ได้ครับ
แต่หิ้วข้าวมาเองนะ แต่ที่นั่งมีให้
ใช่ใช่ครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็นมากแล้วก็เหมือนกับแบบมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็เหมือนแบบถามพี่ได้ตลอดเวลา
<laughs> ลุกเลย
ใช่ครับผม
นะฮะโอเคก็แค่นี้แหละ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม